โอเคครับสวัสดีเขาบอกความหมาย resell ก่อนอ่ะเดี๋ยวให้น้องพลพูดก่อนก็ได้ว่า resell ในความหมายของน้องพลคืออะไร
Resell นะครับ มันจะเป็นคำที่มาจากแบบเหมือนกับถ้าจะแปลตรงตัวก็คือการนำมาขายใหม่อะไรอย่างนี้ แต่ว่าเป็นการนำมาขายใหม่ของคนที่ได้รับสินค้ามาแบบเหมือนเป็นมือมือต่อจากมือของบริษัทอะครับ มันจะเกิดขึ้นบ่อยในกรณีของสินค้าที่เป็นแบบ limited หรือว่าพวกของที่คนต้องการเยอะ แล้วราคาเนี่ยเขาขายเขาจะไม่ได้ขายแบบตามราคาทุน หรือว่า up มานิดหน่อย เขาจะ up มาถึงขั้นแบบเยอะมากๆแบบหลายเท่าตัวแบบเท่าตัวหนึ่งสองเท่าตัวของสินค้าแบบราคาตั้งต้นเลย ซึ่งวงการเนี้ยเราจะเห็นกันได้บ่อยๆ อย่างเช่นแบบพวกบัตรคอนเสิร์ตเอยพวกรองเท้า limited พวกแบรนด์ดังๆเอยหรือว่าถ้าใกล้ตัวเราที่อยู่ในวงการของเราก็จะเป็นพวกเครื่องเกมอย่างช่วงก่อนก็จะเป็นเครื่อง พี ห้า ราคาตั้งต้นอ่ะมันจะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน สองหมื่น scope อยู่ที่ประมาณ หมื่นหก หมื่นเจ็ด ประมาณนี้ แต่ว่าในช่วงแรกอ่ะ พี ห้า เนี่ยเข้ามาในประเทศเข้ามาแบบมันยังเข้ามาไม่เพียงพอต่อความต้องการของคนที่เขาอยากได้อย่างเงี้ยทำให้ราคาที่แบบพ่อค้าเขาเอามา resell กันอ่ะมันจะขึ้นไปแบบเป็นเท่าตัวสองเท่าตัวเลย เพราะว่าอ่ายังไงดีมันจาก หมื่นเจ็ด หมื่นแปด อย่างเงี้ยมันขึ้นไปแบบเป็น สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น ขึ้นไปสูงมากจนเป็นดราม่าดังในช่วงนึงแต่ว่าตอนนี้ก็ทางโซนี่เขาก็ผลิตออกมาเริ่มพอต่อความต้องการของคนในตลาดละ
วันนี้ก็จะมาพูดประสบการณ์ส่วนตัวแหละว่าแต่ละคนเคยโดนการ resell มายังไงแบบไหนอ่ะเดี๋ยวพี่จะเล่าของพี่ก่อนว่าปี สองพันสิบเก้า เนี่ยอ่ะช่วงที่โควิดมันมาใหม่ๆ ซึ่งมันก็จะมีของที่ <laughs> มัน resell เยอะเหมือนกันอ่าไม่ว่าจะเป็นแมสหรือว่าอะไรต่างๆ แต่ของพี่ที่จะเห็นนะที่พี่เจ็บมากที่สุดก็จะเป็นอ่าเรื่องเครื่อง Nintendo Switch ตัว Lite ด้วยนะ ตอนนั้นเปิดตัวมาที่ยังไม่ถึงปีมั้งแล้วมันขายอยู่ที่ประมาณเตรียมกลมว่า เจ็ดพัน ถึงเจ็ดถึง เจ็ดพันห้าร้อย แล้วพอโควิดมาปุ๊บด้วยความที่คนเขาอยู่บ้านกันเยอะเขายังไม่รู้ไงว่าอนาคตจะเป็นยังไงอ่ะเขาก็ต้องหาอะไรที่มันเป็นสื่อบันเทิงไว้ที่บ้าน ซึ่งตอนนั้นมันก็จะมี PlayStation สี่ พี เอส สี่ นั่นแหละหรือว่า Nintendo Switch สองอย่าง พี เอส สี่ อ่ะมันเป็นปลายเจนนะเขาบอกว่าจะมี พี เอส ห้า มาคนก็เลยแบบเออ no สน no care เออกูไม่ซื้อกูไปเอา Nintendo Switch ดีกว่าบวกกับว่าช่วงนั้น Nintendo Switch มันเป็น
Animal Crossing หรือว่าไอตัวออกกำลังกายป่ะครับอีกเกมนึง
อ่า ใช่ใช่
ที่มันเป็นตัวออกกำลัง
Ring Animal Crossing กับ
กาย
Ring Fit สองอย่างแผ่นเกมอ่ะ Nintendo ของ Nintendo Switch มันก็จะเอาเอาค่าเครื่องก่อนนะกันค่าเครื่องตัวที่พี่อยากได้นะมันคือประมาณ เจ็ดพัน ถึง เจ็ดพันห้าร้อย พ่อค้าหรือไม่ก็แบบผลิตไม่ทันอะไรสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้มัน dump ไปถึง หมื่นสองพัน ถึง หมื่นห้าพัน ซึ่งตอนนั้นพี่ก็เก็บตังค์แล้วนะประมาณ หกพัน กว่าพี่จะซื้อแล้วมันมีมันมีเหตุการณ์แบบอันนี้พอดีพี่เลยแบบกูไม่เอาก็ได้วะรอให้มันซาซาก่อนอะไรเงี้ยแล้วแผ่นเกมก็ปกติแผ่นเกมจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ไม่ก็ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ มันก็ต้อง dump ไปที่จำได้เหมือนจะแพงสุดก็จะเป็น ห้าพัน อะไรประมาณนี้เออแล้วเครื่องตัวใหญ่กล่องแดงก็จะเหมือนเหมือนจำได้ว่า สองหมื่น อ่ะยิ่งลาย limited ก็จะแพงกว่าเดิมอีกอะไรก็สรุปคือกว่าที่ราคาจะตกพี่ก็จำได้รู้สึกจะประมาณช่วงแบบต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ดอ่ะเออจนเพิ่งมาซื้อช่วงนี้แหละเออเนี่ยก็คือประสบการณ์ของที่พี่โดนก็จะมีอยู่ประมาณนี้ของ
ของผมส่วนมากก็คือจะเป็นการแบบเห็นมากกว่า เห็นว่าแบบเห็นกับตาว่าเขามีการซื้อแบบ ราคาแบบ resale ขนาดเนี้ยเราเห็นแต่ว่าเราก็มีประสบการณ์ของเราด้วยว่าเราเป็นคนที่โดนซื้อของ resale มาเหมือนกันอ่ะเราเริ่มจากของที่แบบเราเห็นผ่านตาก่อนการ์ดโปเกมอนที่ตอนนี้ฮิตน่าจะเป็นการ์ดที่ฮิตที่สุดในไทยนะตอนนี้ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดมันจะมีชุดหนึ่งที่ณตอนนี้ราคามันลงมานิดนึงแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ลงขนาดนั้นอย่างการ์ดบล็อก อี วี Hero อย่างเงี้ยไอ้บล็อกนั้นอ่ะราคาพวกโปเกมอนอย่างเงี้ยบล็อกนึงมันก็จะตกประมาณพันสองพันไอ้บล็อก อี วี Hero อ่ะมันจะประมาณ สามสี่พัน เคยขึ้นไป peak หกเจ็ดพันหรือเปล่าไม่ค่อยชัวร์แล้วการ์ดที่อยู่ในนั้นอ่ะถ้าใครได้การ์ดที่ rare ที่สุดในนั้นจะเป็นแบบอ่าตัวแบ็กกี้เขาขายกันไปแบบหลายหมื่นในแค่ใบใบเดียวจากการ์ดในซองที่แบบซองนึงประมาณแบบแบบไม่เกินร้อยอ่ะต่อซองแต่เขาสุ่มออกมาได้อ่ะก็คือราคาตรงนั้นอ่ะ up ขึ้นไปเยอะมากแล้วก็มีคนซื้อกันด้วยแต่ว่าตรงนั้นอ่ะโอเคมันเป็นวงการการ์ดว่าแบบเออเพราะว่าของมันมีน้อยเออมันก็คือ resale นี่หว่าของมันมีน้อย <laughs> แล้วมันความต้องการของคนมันเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วการ์ดมันออกมาสวยใครๆก็ชอบแล้วมันเก่งอะไรอย่างเงี้ยราคามันก็ขึ้นและอีกอย่างนึงที่เห็นมาก็จะเป็นตัว เอส เอช เอฟ ไอตัว figure ของ Rider นี่แหละที่แบบคุณภาพค่อนข้างสวยของลุงบันตอนนั้นยังไม่ move on จาก Zero One ตอนนั้นแบบรักซีรีส์นี้มากมีแผนว่านี่แหละจะเป็นซีรีส์ที่ฉันจะต้องเก็บ เอส เอช เอฟ ให้หมดทุกตัวต้องได้ทุกตัวต้องมีทุกตัวทุกร่างทุกอย่างแล้วเราเพิ่งมารู้ตอนแบบถ้าตอนนั้นน่าจะเป็นกลางๆซีรีส์แล้วแล้วเราเพิ่งมาเริ่มเก็บเราก็เก็บอ่ะ Zero One ตัวละพันกว่าบาทนะราคาปกติอะไรอย่างนี้แล้วเราก็ pre-order จีนไว้เราก็ไปดูตัวอื่นราคาเท่าไหร่วะที่เราเห็นเลยคืออย่างวาคิลี่กับตัวโฮโลบิที่ราคาเปิดตัวมันอยู่ที่ประมาณพันสองพันให้ไม่เกิน สามพัน ราคามันโกมูลไปมากแบบห้าหกพันเจ็ดแปดพันอย่างเงี้ยแล้วเคยเห็นกับตาแบบเราไปเดินเมกาพลาซ่าอย่างเงี้ยเราก็ไปยืนดูตู้อยากได้ตัวนี้เว้ยเราก็ไปยืนมองตู้โฮโลบิตัวละเท่าไหร่ว่าห้าหกพันตรงนั้นจำไม่ได้จำราคาไม่ไม่ได้แต่ว่ามันสูงมากอ่าจนผมหมดไฟอ่ะตอนแรกแบบมีไฟว่าเอ้ยมีไฟร้อนแรงฉันจะต้องเก็บซีรีส์นี้ให้ครบกลายเป็นว่าหมดไฟว่าแบบโอ้จะไปเอาเงินที่ไหนมาซื้อมึงวะแล้วก็ไม่ปัญหานี้ก็ไม่ได้ถูกแก้ทุกวันนี้ถามว่ามันลงมาแล้วนิดนึงแต่ว่าราคาก็ยังสูงอยู่แต่ว่าอันนี้แค่ระดับปกติเพราะว่าอย่าง เอส เอฟ อย่างเงี้ยมันก็จะมีตัวอื่นอย่างไอ้พวกลายกล่อง iPhone อย่างเงี้ยที่แบบราคามันจะสูงกว่าอย่างอ่าตัว Eternal Kabuto Hyper อย่างเงี้ยราคานี่เป็นหมื่นตอนนั้นยังมีแบบว่าอะไรอ่ะขายแบบคุณจะประมูลไปสร้างบ้านหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่ายังมีคนล้อกันอยู่เลยและที่ใกล้ตัวที่สุดของผมก็จะเป็นวงการหนังสือนี่แหละหนังสือนี้อนิเมะที่กำลังดังอย่าง Spy Family ไม่ใช่ตัวหนังสือแต่จะเป็นตัวปกหนังสือปกพิเศษที่เป็นแบบสกรีนลายแบบธงชาติประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเฮ้ยอันนี้มัน limited เฉพาะไทยแลนด์นะเว้ยมีลายเซ็นอะไรสักอย่างด้วยผมจำไม่ได้ละเขาประมูลกันไปอ่ะเหมือนจะขายได้หรือเปล่าผมจำไม่ได้แต่ว่าขึ้นไปประมาณหมื่นกว่าบาทอ่ะมันเป็นตัว limited ที่แบบมัน resale จนแบบโอ้ทำไมมันขนาดนั้นอ่ะสุดยอดของแบบความ resale ที่แบบตั้งแต่เห็นมาอันนั้นแค่เรื่องจุดจอยหนังสือเป็นปัญหาที่ผมอยู่ใกล้กับคำว่า resale แบบยังไงดีผมรู้จักคำว่า resale แบบเน้นๆเลยอ่ะก็มาจากวงการหนังสือนี่แหละค่ายหนังสือที่เรารักแต่เขาไม่ค่อยจะรักเราเท่าไหร่อย่างค่าย นั่นเองที่เขาจะ แอล ซี การ์ตูนหลายๆเรื่องมาที่เรารู้สึกแบบเรารักเรื่องนี้มากแต่ปัญหาของเราคือทำไมวะมันไม่มีให้เราซื้อหน้าร้านไม่มีให้เราซื้อตามร้านหนังสือแต่เราต้องไปตามซื้อจากพ่อค้า resale ไม่ว่าจะเป็นพวกปกพิเศษเอ่ยอะไรเอ่ยหายากจนแบบบางทีหลายคนคือถอดใจอย่างผมเป็นต้นว่าถอดใจแล้วอ่ะแบบบางเรื่องคือไม่เก็บแล้วก็ได้วะแล้วที่โดนมาเจ็บๆเลยคือคังอุยะผมก็พูดถึงตรงนี้เลยเพราะว่าอ่าคังอุยะเป็นเรื่องที่ชอบที่สุดตั้งแต่ตอนนี้แล้วก็เป็นเรื่องที่จะตามมังงะแบบตามมังงะแบบหลังจากอนิเมะผมโดนตอนนั้นคือเล่มสิบสี่เล่มสิบสี่คือเล่มที่น่าจะเป็นไคลแม็กซ์ของไอ้ภาคสามนี่แหละเนื้อเรื่องจะอยู่ช่วงนี้เลยเล่มนั้นอ่ะมันราคาก็คือราคาปกอยู่ที่แปดสิบบาทตอนนั้นในกลุ่มขึ้นไปถึงพันหนึ่งมีการประมูลกันมือสองด้วยนะขึ้นไปถึงพันหนึ่งแล้วก็แบบคุณพ่อค้าเนี่ยเขาก็ปั่นบอกว่าเฮ้ยเล่มนี้มันดีมากเลยนะครับข้างในเนี่ยสุดยอดเนื้อหานี่มันดีมากๆเออผมไม่เถียงว่ามันดีมากแต่ว่าราคานี่มันเกินไปไหมอ่ะคือคุณซื้อแปดสิบมาคุณขายพันหนึ่งนี่คุณซื้อแบบ เอช เอฟ หรือว่าแบบอะไรได้แล้วนะพันกว่าบาทเนี่ย
ซื้อมาแปดสิบแต่ขายพันหนึ่งใช่ไหมมันขึ้นเยอะกว่าเพย์ห้าอีกนะเปอร์เซ็นต์มันไหน
อันนี้คือแค่ปกปกติผมยังไม่ได้พูดถึงตัวปกพิเศษเพราะว่าปกพิเศษอะก็ราคาประมาณนี้แหละแปดสิบบาทแบบไม่เกินร้อยร้อยกว่าบาทอะผมให้ประมาณนี้แต่มันสามารถขึ้นไปถึงแบบ
เออ
หกเจ็ดพัน ได้อย่างที่เห็นอะก็คืออย่างมีสลามเล่มปกพิเศษน่าจะเป็นเล่มหกผมเคยเห็นประมาณ หกเจ็ดพัน จากราคาปกแปดสิบบาทนี่แหละไม่รู้มันขึ้นไปได้ยังไงแต่มันขึ้นไปแล้วก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรต่ออ่ะกลับไปที่คางุยะอีกรอบผมตอนนั้นผมไม่ได้เป็นคนที่ซื้อ หนึ่งพัน แต่ผมมาไปหาใน Shopee แบบตอนนั้นอ่ะมีเล่มหนึ่งถึงสิบสามแล้วแล้วมีเล่มสิบห้า สิบหกไอ้บ้าเราอ่านถึงเล่มสิบสามไอ้เราก็ไม่กล้าข้ามไปเล่มสิบหกเล่มสิบห้าสิเราไม่กล้าข้ามไปเล่มสิบห้าต้องมีเล่มสิบสี่ดิวะถ้าเราไม่มีเล่มสิบสี่เราแบบโดดไปเล่มสิบห้าไม่ได้เราจะอ่านเว็บก็ไม่ได้ไอ้เราจะแบบเป็นคนเอ่อแบบเราต้องอ่านต่อเนื่องอ่ะเราเราจะไปอ่านเว็บอะไรอย่างงี้ไม่ได้ <laughs> เราก็เลยแบบไปหาซื้อควาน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 หาไปเจอใน Shopee อยู่ที่หกร้อยบาทจะเอาดีไหมวะสุดท้ายเราไปต่อรองกับพ่อค้า Shopee ลดหน่อยได้ไหมครับพ่อค้า Shopee ลดให้ห้าร้อยเหลือห้าร้อยบาทแล้วผมก็แล้วผมก็ซื้อมาคือตอนแรกอะผมก็แบบโกงอะไรบอกว่าทำไมมันแล้วรูปที่เขาลงมันไม่ใช่รูปแบบอ่าเขาถ่ายหนังสือมันคือรูปแบบที่แบบเหมือนเขายังไงดีที่ตัว
มันจะ official
Official รูป Official ที่เอามาแปะลงอ่ะไอเราก็แบบ
อืม
ซื้อดีไหมวะแล้วก็ไปดูคอมเมนต์ใน Shopee เขาอ่ะคือเขามีคนซื้อไอ้ราคานี้แหละไอ้เราก็แบบเฮ้ยแล้วตอนตอนนั้นก็แบบยอมก็เลยโดนไปตรงนั้นนั่นคือน่าจะเป็นครั้งที่โดนหนักที่สุดตั้งแต่
อืม
resale มาเพราะว่าผมส่วนมากผมจะเป็นคนใจเย็นนิดนึงว่าแบบเออราคามันถ้ามันไม่ได้
คือเราจะรอให้ราคามันตกก่อน
เออใช่ให้ราคามันตกหรือว่าอะไรพวกนี้อย่างพวกเครื่องเกมแผ่นเกมอะไรอย่างเงี้ยผมก็รอให้มันราคาตกอะไรพวกนี้ก่อนหรือแบบลดราคาช่วงนี้ผมก็ค่อยช้อนเลยแต่ว่าช่วงหลังเขาก็มีแก้ปัญหาอย่างแบบการเปิดรอบ wholesale อ่าเป็นการ pre-order ไว้แล้วก็เขาจะผลิตมาตามจำนวนที่ pre-order แล้วก็เอามาขายแต่ปัญหาของมันก็ยังมีอยู่ว่ารอจนลืมผมเคยยังไงดีซื้อรอบ wholesale ของของรักพิมพ์เหมือนกันนั่นแหละหนังสือเจ้าสาวผมเป็นแฝดห้า wholesale ตอนนั้นพีไปสองเล่มผมจำไม่ได้ว่าเลขเล่มอะไรซื้อไปสองเล่มเพราะว่าขาดอยู่สองเล่มรอประมาณจนแบบโอ้โหสี่ห้าเดือนนานมากอ่ะพีไปปีที่แล้วมาปีเนี้ยจนแบบเราอ่านอีบุ๊กจบไปแล้วอ่ะแล้วมันเพิ่งมาหายากแล้วอ่ะ จับขายราคาปกใครอยากได้เอาไว้ครับขายราคาปกไม่ไหวแล้วมันคือแบบมันทำให้เกิดปัญหาจริงนะว่าการ resell หรือว่าการรอนานๆมันทำให้เราหายากเลยอะแล้วผมก็ไม่เข้าใจอย่างหนึ่งอะค่ายหนังสือที่เรารักค่ายเนี้ยเขาก็แบบทำไมเขาไม่ผลิตออกมาเยอะๆวะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่คือพี่ก็งงเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่ผลิตตามความต้องการอะไรเงี้ยหรือไม่เขาจะสร้างคุณค่าของสำนักพิมพ์หรือว่าคุณค่าของตัวหนังสือนี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อย่างแบบทำแบบ คือผมว่าเหมือนน่าจะไม่มีแบบไม่น่าจะสร้างคุณค่าน่าจะน่าจะสร้างคุณคนให้เกียรติมากกว่านะตอนนี้ <laughs> คนเขาแห่กันด่าสำนักพิมพ์กันยับเลยนะเพราะว่าอย่างค่ายเพื่อนบ้านข้างๆอย่างแบบอย่างสยามก็ได้อย่างไอตัวหนังสือที่แบบดังระเบิดของสยามที่ยอดพิมพ์น่าจะสูงนะตอนนี้ถ้าผมดูไม่ผิดก็น่าจะเป็นดาบพิฆาตอสูรที่ดาบพิฆาตอสูร fever ในไทยเหลือเกินว่าคนจะรักแบบทันจิโร่คนจะรักเนซึโกะจังอะไรขนาดนั้นที่เขาผลิตออกมารอบแรกอ่ะเขาผลิตออกมาระดับหนึ่งใช่ไหมแล้วปรากฏว่ามันขาดขาดตลาดคนยังอยากได้สยามเขาพิมพ์ออกมาขายต่อคนก็พอกับความต้องการทุกวันนี้เดินเข้าร้านหนังสือเรายังเจอดาบพิฆาตอสูรอยู่เลยแบบครบทุกเล่มอะไรอย่างเงี้ยถึงแม้ยกเว้นไอ้พวกปกพิเศษแล้วพวกนี้หน่อยแบบไอ้พวกตัว limited เล่มท้ายๆเพราะว่าอันนั้นมัน limited จริงๆเขาก็จะผลิตในจำนวนจำกัดอาจจะเป็นปัญหาตามมาหรือเปล่าว่าเขากลัวที่จะผลิตออกมาเยอะอย่างดาบพิฆาตอสูรอย่างเงี้ยอ่ะเขาผลิตออกมาเยอะตามความต้องการของคนแล้วแต่ปัญหาต่อไปที่จะตามมาก็คือแม่งก็เหลือผลิตออกมาน้อยแม่งก็ขาดมันเหมือนเป็นตรงกลางตรงเนี้ยว่าเฮ้ยแล้วมันจะแก้ยังไงอ่ะเป็นปัญหาแบบโลกแตกมากเลยกับวงการ resell ไม่ใช่แค่หนังสือแบบพวกเครื่องเกมหรืออะไรพวกเนี้ยมันแบบมันยากอ่ะ
ดาบพิฆาตอสูรก็เนี่ยเนี่ยพี่มองว่าเขายืนยันว่าเออมันจะมาปีต่อปีอย่างเงี้ยบวกกับว่าไม่รู้วันนี้ใครคิดงี้เปล่าเขาคิดว่าเออยังไงมันก็ขายได้เลยเพราะว่ามันมาปีหนึ่งคนก็แบบติดตามเพิ่มอ่ะมันไม่ได้แบบคนดูมันจะยิ่งน้อยลงอ่ะยิ่งสมมติแบบซีซั่นนี้มันมาแรงว่ะคนก็จะไปถ่ายดูแต่ซีซั่นหนึ่งอ่ะแล้วพอสักพักหนึ่งเขาก็จะแบบเฮ้ยตอนจบเป็นไงวะเขาจะไปหาหนังสือกับมังงะหรืออะไรพวกเนี้ยมาอ่านกันก่อน แต่คืออย่างเรื่องคางูยะอะไรเงี้ยคือมันอาจจะไม่ถึงขั้นเรื่องดาบพิฆาตอสูรหรือเปล่าเขาเลยแบบกันไว้ก่อนแบบออเดอร์ไว้ก่อนดีกว่าอะไรเงี้ยซึ่ง
อ่ะ
หารู้ไหมว่าแฟนฐานแฟนคลับเขาก็เยอะอยู่อะไรเงี้ย
คือถ้าตรงเนี้ยพี่ไอซ์เสนอเรื่องนี้มาอย่างเปรียบเทียบแบบดาบพิฆาตอสูรกับคางูยะมันอาจจะห่างกันเกินไปผมถึงแม้ผมจะรักคางูยะขนาดไหนก็ตามแต่ว่าเราต้องยอมรับเรื่องยอดขายว่าดาบพิฆาตอสูรน่ะในญี่ปุ่นอย่างเงี้ยยอดขายมันแบบติด
อืม ห่างกัน
top สิบของแบบในชาร์ตแบบหนังสือการ์ตูนญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมรักพิมพ์ก็มีอยู่เรื่องนึงที่เขาถืออยู่แล้วยอดพิมพ์อ่ะในญี่ปุ่นอ่ะแม่งก็ติด top สิบเหมือนกันอย่างหนุ่มเย็บผ้ากับสาวนักคอสเพลย์ที่อนิเมะเพิ่งจบไปซีซั่นที่แล้วยอดพิมพ์ของหนังสือในญี่ปุ่นอ่ะเขาติด
เออ
top สิบเหมือนกันแบบถ้าผมดูไม่ผิดนะจำผมจำไม่ค่อยได้แต่จำได้ว่ามันติดอันดับบนๆเนี่ยแหละมันจะมีแบบพวกตัวดังๆอย่าง Doctor Stone จูจูสึไคเซ็นอ่าวันพีซ My Hero อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันในนั้นอ่ะก็จะมี อ่าหนุ่มเย็บผ้าด้วยที่แบบมันติดอันดับอะคือยังไงคุณก็ขายได้แน่ๆแล้วตอนนั้นอะมันมีปัญหาว่าทำไมมันพิมพ์ออกมาแล้วมันขาดขาดเกินเกินแบบทำไมเขาถึงไม่ทำมาเยอะนะถึงแม้ว่าหนุ่มเย็บผ้าตอนนี้เขาจะมีรอบ wholesale แล้วเหอะแต่ผมก็เป็นคนหนึ่งที่หมดกำลังใจในการเก็บเพราะว่านั่นแหละอย่างที่ผมบอกว่าผมหมดหายากแล้วอะคือแรกๆอะไอเราก็แบบเฮ้ยอยากได้ว่ะเราดูเมจบแล้วเฮ้ยชอบเราชอบเรื่องนี้ว่ะเราก็จะไปซื้อปรากฏว่ามันไม่มีแล้วก็พ่อค้า resale กันแบบอะไรนะเล่มละแปดสิบใช่ไหมแปดห้าสี่สิบแปดหกสี่แปดแปดเจ็ดห้าสิบหกประมาณห้าร้อยหกสิบประมาณนี้เขาขายกันอย่างเงี้ยราคาปกมือหนึ่งเอ้ยไม่ใช่ราคาปกดิมือหนึ่งไม่อยู่ในซีลครบเจ็ดเล่มอะไรอ่ะสี่ห้าพันอะไรของเขาก็ไม่รู้อ่ะปัญหานี้รักพิมพ์แก้ไม่ค่อยตกถึงแม้ว่าเขาจะเอา wholesale มาแล้วก็ตามทีมันมันช้าเกินไปสำหรับการเยียวยาบาดแผลใจของคนบางคนนะครับ
ถ้าในในเมื่อเรื่องนี้มันติด top สิบทำไมไม่ทำเป็นแบบสไตล์คล้ายๆแบบไอ้นั่นไปเลยพิมพ์ตีพิมพ์แบบดาบพิฆาตอสูรไปเลยอย่างเงี้ยแบบเออเขากลัวยอดมันจะตกกลางทางหรือเปล่าซึ่งมันคือเรื่องนี้มาจากนิยายก่อนไหมแล้วค่อยมาเป็นมังงะ
อ่าอันนี้อันนี้ผมไม่ชัวร์ผมผมว่าน่าจะเป็นมังงะอยู่เลยเป็นมังงะตั้งแต่แรกแล้วก็เป็น
หรืออนิเมะ อืมเป็นมังงะ
ไออนิเมะมากกว่า
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ายอดไอ้มังงะเนี่ยมันก็ยังไม่จบเราก็ไม่รู้ไงว่า
มันจะไปได้อีกไหม
มันจะไปในทางไหนไปอนาคตมันจะไปทางที่ดีไปทางที่แย่หรือเปล่าเขาเลย save ตัวเองไว้ก่อนซึ่งดาบพิฆาตอสูรมันจบไปแล้วคนก็การันตีว่าเออมันมันดีมันมันอบ perfect สำหรับยุคเนี้ยเออตีพิมพ์ไปเลยแล้วกันยังไงก็ขายออกกูเปลี่ยนปกเดี๋ยวมึงก็ซื้อกันอยู่ดีแหละอะไรเงี้ย เนี่ยกรณีเปลี่ยนปกก็จะเป็นแบบเอออย่างคืออย่างแฮร์รี่พอตเตอร์ก็ไม่มี resale นะ แฮร์รี่พอตเตอร์นี่เปลี่ยนปกมันก็ขายได้ตลอดอะอาจจะมี
<laughs>
resale เฉพาะแบบคนที่เขาอยากเก็บ ปกเก่าๆแบบที่มันตีพิมพ์แรกๆอันเนี้ยก็จะแบบได้ราคาหน่อยก็เป็นไปได้
อ่าอันนี้มันแบบต้อง ต้องเรียกว่ามันเหมือนกับว่าเป็นค่านิยมอีกแบบหนึ่งของนักสะสม
อ่าก็แต่รสนิยม
ในถ้าเป็นแบบหนังสือแบบพิมพ์ที่หนึ่งพิมพ์ที่สองอย่างที่เราจะเห็นในหนังสือเงี้ยเราจะแบบพิมพ์ครั้งที่หนึ่งพิมพ์ครั้งที่สองบางคนว่าเราต้องการพิมพ์หนึ่งนะบางคนบอกเออเราไม่ได้แคร์เราแค่อยากอ่านเราอยากสะสมเฉยๆเราไม่สนใจหรอกว่าจะพิมพ์อะไรแต่ด้วยความที่เรามีกลุ่มคนที่บอกว่าพิมพ์ที่หนึ่งมันคือ
อืม
the best อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะแบบหาพิมพ์ที่หนึ่งส่วนพวกพ่อค้าเก็งกำไรสตองทั้งหลายเขาก็จะแบบเอ้ยเล่มนี้มันพิมพ์แรกเว้ยแล้วมันมีอนาคตเก็บไว้เพราะว่าเคยเห็นบางคนแบบเขาสต็อกอะเล่มแบบอย่างหนุ่มเย็บผ้าเขาเขาเดาว่าเอ้ยเดี๋ยวอนิเมะมันต้องมาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็สต็อกไว้เลยแบบโอ้โหเยอะมากอย่างเงี้ยจนแบบ
อืม
ตอนขายอะเขาก็เอารูปมาลงจนแบบบางทีเราหมั่นไส้แล้วแบบเฮ้ยมึงเอาไปเอามาจากไหนเยอะแยะวะแล้วมันขายแบบเล่มละห้าหกร้อยอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยโอ้ นั่งเลยก็เครียด
อ่ะแต่มันจะมีอีกกรณีหนึ่งอ่ะอย่างเนี่ยอย่างแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ย เนื้อหามันเดิมแต่แค่เป็นปก อันนี้เรียกว่า reproduct ใช่ไหม
อ่าถ้าถ้าเรามองในมุมมองของผู้ผลิตอ่ะคือเขาคือการ reproduct เหมือนเขาเอาของเขาที่เขามีอยู่แล้วอ่ะเขามาเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนปกเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่แต่ข้างในส่วนมากก็เหมือนเดิมอย่างเงี้ยเขาเอามาขายใหม่แต่ในราคาเดิมก็คือ reproduct
เผื่อคนฟังยังแยก reproduct กับ resale ยังไม่ออก
อ่าอย่างถ้าสมมุติว่าในไทยถ้าเราเห็นนอกจากแฮร์รี่พอตเตอร์อาจจะไกลสำหรับบางคนไปหน่อยถ้าใกล้แบบพวกหนังสือการ์ตูนแบบการ์ตูนที่เราอ่านกันเยอะๆอย่างเงี้ยถ้าในไทยที่แบบเรื่องที่เปลี่ยนปกบ่อยๆเลยจะมีเรื่องหนึ่งก็คือ
คือ
Dragon Ball ที่ ปกแม่งมีตั้งกี่แบบก็ไม่รู้ มันจะมีปกสีสีเล่มเป็นพิมพ์ที่หนึ่ง มีปกสันมังกร แล้วก็มีปกล่าสุดของเน็ต อันนี้พิมพ์ครั้งที่สี่แล้วมั้ง แล้วอีกเรื่องนึงก็จะเป็นมังงะคู่ขี้สูสีสุดเทพของตำนานจัมป์อย่างวันพีที่เพิ่งจะเปลี่ยนปกมาเหมือนกัน ที่ขายพร้อมกับบล็อกของสยาม ไอลายนั้นก็ตัวบล็อกอะ ราคาก็โดน resell เหมือนกัน <laughs> ราคาก็สูงเหมือนกัน แต่ว่าตัวหนังสืออะเขาก็คงไว้ที่อ่าประมาณแบบ ราคาปกได้ เขายัง save ไว้อยู่
แต่มันก็เป็นราคาที่มาจาก Official ถึงเขาจะขึ้นเขาก็ไม่ไม่น่าเกลียด มันไม่เหมือนกับ resale อะ resale มึง up ราคาทีมึง up เป็นเท่าหนึ่งเกินเท่าด้วยอย่างเงี้ยมันก็นะ หมดคำพูดถามว่าแก้ปัญหาเรื่องการ resale ยังไงก็มันก็ไม่หายไปหรอก เพราะบางคนแม่งทำเป็นอาชีพอะคุณก็อ่าบางคนก็อาจจะแก้ปัญหาด้วยการแบบช่างแม่งไปเลย บางคนก็แก้ปัญหาด้วยการยอมจ่ายราคานั้นเพื่อที่ จะได้ของสิ่งที่ฉันต้องการ หรือบางคนก็รอไปก่อนให้ราคามันดำลง ก็แล้วแต่คนฟังว่าจะมีวิธีการแก้ปัญหายังไง หรือว่าถ้าใครเจอประสบการณ์อะไรที่เกี่ยวกับเรื่อง resale ก็สามารถมาพูดคุยกันในคอมเมนต์ได้ครับ ก็วันนี้ผมกับน้องพลช่องพล พี พี เค ก็ขอลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ